เปิดคู่มวยศึกวันลุมพินี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ มวยไทยคู่เอกครับ catchweight ร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์เออนะครับยอดเหล็กเพชรลงมาต่อยที่ ร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์นะครับแรกๆยอดเหล็กเพชรเปิดตัวมาเนี่ยจะต่อยน้ำหนักใหญ่กว่านี้นะครับแต่ตอนนี้เริ่มจะบีบเริ่มจะร่างกายดีขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเริ่มจะลดลงมาได้นะจริงๆยอดเหล็กเพชรถ้าทำสัก ร้อยสามสิบห้า ได้นะก็อาจจะได้สู้กับรถถังเลยนะครับก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีมากนักล่าสุดยอดเหล็กเพชรแกชนะคมพุทธ เอฟ เอ กรุ๊ปครับแต่ก่อนหน้านั้นแพ้เมืองไทยแพ้ทาเกียไฟที่เจอกับเมืองไทยเองก็ดูจะเป็นต่อก่อนนะแต่ว่าเจอเกมกระซวกเข่าของเมืองไทยเล่นซับไปไม่เป็นเลยนะครับในศึกวันลุมพินี สามสิบสี่ สาม ฟอร์มหลังชนะ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับในขณะที่ก้องศึกแฟร์เทคกับคู่ต่อสู้ของเขานักชกที่อยู่ในช่วงฟอร์มดีเลยก็ว่าได้ครับสำหรับทางก้องศึกแฟร์เทคครับก้องศึกอายุ ยี่สิบสี่ครับสูง ร้อยเจ็ดสิบ ส่วนสูงแน่นอน สูงกว่าอยู่แล้วครับก้องศึกล่าสุดชนะตัวใหญ่ๆอย่างโจฮาคิมบูรากีชนะมวยเดินบุกบูอย่างเพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับก่อนหน้านั้นแกแพ้เพชรทองหล่อสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับก็ต้องมาดูครับคู่นี้สดบทเก๋าครับกระดูกมีไว้ต้มซุปไหมหรือว่ากระดูกของก้องศึกยังไม่ถึงถือว่าเป็นไฟพิสูจน์ของก้องศึกเหมือนกันแล้วก็เป็นไฟพิสูจน์ยอดเหล็กเพชรครับคู่นี้เหมือนจะหาไปเลยนะว่าใครจะได้ไปต่ออะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าชกถูกใจก็คงต้องไปต่อทั้งคู่คู่รองน่ะเป็นแรมบ้องสอเถรพัฒน์เจอกับทางโลเงินสอสมหมายถูกคู่เหลือเกินครับน่าจะบวกแลกหมัดกันสนุกเลยครับเป็น catchweight ร้อยยี่สิบแปด ปอนด์คู่ต่อมาครับคู่ค้ำเป็นเฟสเอราวันเจอกับตะวันฉายวีเคเขาใหญ่คู่ที่เก้าครับเป็นแมนยูสิบเจนี่หมูแมนยู อ๋อก็ต้องเอาหน่อยอะแมนยูนะวันนี้มาเจอกับทางขุนเดชพีเคมีตีใหญ่วันของโอม เอ็ม บี เค ครับเจอกับทางยอดอุดร บี เอส มวยไทยครับแล้วก็มีเพชรเมืองไทยสอนฤมลเจอกับทางเนรมิตเอนนี่มวยไทยมีพิชิตชัยพีเคครับเจอกับทางเพชรน้ำโขงมงคลเพชรคู่นี้ก็ถือว่าจัดมาตัวก็เป็นคู่เอกภาคอินเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับสองคู่หลักๆเนี่ยมาเป็นเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนเจอกับทางโอมานกินเต้แล้วก็มีต่างชาติเจอกันครับอิมมาร์ซาฮีเจอกับทางราชิซาโกโมโตะมีสุทินรินมวยไทยเจอกับพม่ามาทุกอาทิตย์ครับสุป่าเยจันและก็ เอ็ม เอ็ม เอ สองคู่เหมือนเดิมโอมาดริชีเจอกับทางโซชิฮิโรอาราตะกับโซชิฮิโร่หลายคนน่าจะเคยเห็นฟอร์มมาแล้วนะครับคู่แรกเป็นโบลาดซามาเบเคฟครับเจอกับทางวาเมียสกาลีเอฟครับนี่คือคู่มวยวันลุมพินีเจ็ดสิบเจ็ดทุกคู่เปิดมาแล้วเดี๋ยวถ้ามีถอนมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวเรามาแจ้งกันนะครับ